ที่นี่คือ AT Property บริษัทของพ่อแก แกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงนัดแกมาเจอที่นี่ เพราะฉันอยากให้แกเห็นว่าไอ้ถากูลเนี่ยมันทำอะไร กับพ่อของแก มันทำลายบริษัทที่พ่อแกตั้งใจก่อตั้งขึ้นมาจนเหลือสภาพแบบนี้ วันนี้ ไปไหนมา
ผมคิดว่าอารู้อยู่แล้วนะครับว่าผมไปไหนมา อาน่าจะอยากถามผมมากกว่า ว่าผมไปทำอะไรที่โรงพยาบาลที่ถากูลรักษาตัวอยู่
แกไม่ต้องบอกฉันก็ได้ แต่มีคนคนหนึ่ง น่าจะอยากรู้มากๆว่าแกไปทำอะไรที่นั่น แกบอกเขาเองเลยแล้วกัน